สวัสดีครับ เจอ Socialcam ของโทริอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาถึงจังหวัดเชียงใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ โทริเคยแบบว่ารับปากไว้ว่าจะมาทำบุญเก้าวัดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เพิ่งลงจากเครื่องเมื่อประมาณบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะฮะ จากนั้นก็ตระเวนในส่วนของการทำบุญมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มี อ่าไปเช็คอินที่โรงแรมด้วยนะฮะ ก็เรียกว่าไปวัดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นวัดเจ็ดลินนะฮะ หรือว่าจะเป็นวัดพันเตา วัดอารามหลวงนะครับ แล้วมีอีกมากมายเลยทีเดียว เมื่อสักครู่นี้ก็มีวัดศรีเกิดด้วย แล้วก็รวมไปถึงตอนนี้อยู่วัดพระสิงห์นะฮะ ก็ไปนมัสการมาเรียบร้อยแล้วสำหรับวัดพระสิงห์ด้วยนะครับ ตอนนี้รวบรวมแล้วประมาณ เจ็ด วัดด้วยกันนะฮะ ยังขาดอีก สอง วัดนะครับ ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกากว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะพยายามตามให้ครบอีก สอง วัดเป็น เก้า วัดให้ได้ในค่ำคืนนี้นะครับ เฉพาะวัดที่คราวที่แล้วนั้นไปมาคือวัดที่เป็นวัดสีเงินจำชื่อวัดไม่ได้ เดี๋ยวโทริจะไปหาวัดนั้นให้ได้เลยนะฮะ บริเวณแถวแถวถนนคนเดินนั่นเอง อ่ะโอเค นี่คือวัดพระสิงห์นะครับ เมื่อกี้ไปสักการะมาแล้วนะครับ ก็เจอโอ้โหพระประธานองค์ใหญ่มากเลยทีเดียว หลวงพ่อโตด้วยนะฮะ เมื่อกี้ก็ไปสักการะหลวงพ่อโตพรหมรังสีมา ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะฮะ ก็เดี๋ยวดูจากรูปใน Facebook เอาก็แล้วกัน เดี๋ยวโทริพาไปที่รถโทริก่อนละกันในการตระเวนทำบุญในค่ำคืนนี้ ไปดูกันนะครับ โทริมีพาหนะคู่ใจในการที่จะ พาทุกท่านนะครับ ไปทำบุญกันนะฮะ เรียกว่าวันนี้ใครดู Socialcam ของโทริตัวนี้ก็ขอให้อิ่มบุญกันทุกๆคนเลยก็แล้วกันนะครับ ก็การทำบุญเป็นสิ่งดีนะฮะ นี่นี่ มาแล้วมาแล้ว พาหนะคู่ใจ นี่ครับพาหนะคู่ใจโทริ นี่นี่จักรยาน จักรยานคันนี้ครับ เดี๋ยวโทริจะขี่จักรยานคันนี้ไปนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเลยครับ เราจะไปด้วยกันนะฮะในส่วนของการทำบุญ แป๊บหนึ่งนะฮะ เรามาไข โซ่ก่อน ไปเช่ามานะครับคันนี้ เราไปเช่ามาแล้วก็เพื่อเป็นพาหนะในการเดินทาง โปรแกรมโทริแน่นเอียดมากเลย นะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปเล่น Flight of the Gibbon นะฮะ ไปโรยตัวตามต้นไม้นะฮะ เป็นทาซานวันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีไปบุกดอยสุเทพด้วย รวมไปถึงดอยอินทนนท์ด้วยนะครับ เรียกว่า ห้าวันทริปตรงนี้นี่ สุดๆไปเลยนะฮะ ได้แล้วครับ เดี๋ยว ไปด้วยกัน ไปจักรยานด้วยกัน ครับพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ เจอกันในทริปหน้ากับ Socialcam ของโทริในเทปหน้าละกัน วันนี้สวัสดีครับ
我在那里去到的，那是个标记的厕所，我那个。